สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iMac มีกุศลนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธี ทำนะครับลบเสียง ร้องนะครับ ลบเสียงร้องออกจากดนตรีนะครับ ลบเสียงร้องออกจากดนตรีนะครับออกจากเพลง MP3 ของเรานะครับ ออกจากเพลง MP3 หรือว่าเพลงต่างๆนะครับ เพื่อเอาไปทำคาราโอเกะร้องนะครับ วิธีลบเสียงร้องออกจากเสียงดนตรีนะครับง่ายๆนะครับผม โดยเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องโหลดแอป ใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเว็บนี้ผมจะทิ้งไว้นะครับ ใต้ คลิปก็แล้วกันนะครับ ใต้ description นะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็กดนะครับลิงก์นี้ใต้คลิปนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดตรงที่drop or click to upload your audio นะครับผม ก่อนอื่นเราต้องมีเพลงที่เราต้องการจะทำอยู่ในเครื่องก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ไปหาโหลดมานะครับ ใน YouTube หรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะครับ โหลดไว้ในเครื่องก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาใน เว็บตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ กดเข้ามานะครับ เปิดขึ้นมาแล้วให้เรากดตรงที่ drop click to upload your audio นะครับ กดเข้าไปครับผม พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะ ให้เราเลือกนะครับ เพลงที่อยู่ในตัวเครื่องของเรานะครับ แล้วก็ทำการ เลือกนะครับ ไฟล์ เพลงนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเราเอาไว้ไหนแล้วก็เลือกเอานะครับ ของผมอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ผมจะทดสอบเพลงนะครับ เพลงนี้นะครับ แค่วันเดียวนะครับ พอเลือกเข้ามานะครับ มันก็จะ ประมวลผลนะครับ ตัวนี้นะครับ ขีดดำๆนี้นะครับ มันก็จะ ค่อยๆขยับขึ้นจนสุดนะครับ ก็ทำการรอสักครู่นะครับผม จะเร็วจะช้าอยู่ที่เน็ตของเรานะครับ เน็ตของเราจะ แรงหรือไม่แรงนะครับ ถ้าเน็ตแรงก็รอไม่นานนะครับผม เพราะว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะ ในการ แยกเสียงออกจาก ดนตรีนะครับผม เพื่อทำคาราโอเกะนะครับในเว็บตัวนี้นะครับ พอมันประมวลผลเสร็จนะครับ มันก็จะ ประมวลผล สักครู่รอสักครู่แล้วมันก็จะขึ้นมาแถบตัวนี้นะครับ เมื่อมันขึ้นแถบ สีเขียวสีฟ้าตัวนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นแถบสีฟ้าตัวนี้ให้รอสักครู่นะครับ จนกว่ามันจะเด้งขึ้นแถบสีฟ้าตัวนี้นะครับ พอมันขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงที่คำว่าดาวน์โหลด the instrument นะครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับผม รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการเด้งให้เราดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับผม มันก็จะเด้งมานะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดนะครับผม ไปดูตรงนี้ครับผมเนี่ย มันกำลังดาวน์โหลดไฟล์ที่ ตัดเสียงร้องออกให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราไปดูไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับจะลองไปฟังดูนะครับ ใน ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับผม ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ นี่ inborn นี่ inborn นะครับ ตัวนี้นะครับที่แปลงแล้วนะครับ ตัวที่แปลงแล้วมันจะชื่อแบบนี้นะครับ inborn แล้วก็มีตัวเลขมากมาย แล้วก็ ข้างหลังจะเป็น accompaniment นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังตัวที่ยังไม่แปลงก่อนนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ
ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร ก่อนเธอนั้นจะเป็นของเขา อยากจะขอเวลาเธอนั้นสักวันจะได้ ไหม
นี่คือนะครับตัวที่ยังไม่แปลงนะครับ เราลองมาฟังตัวที่แปลงแล้วเมื่อกี้นะครับผม เสียงดนตรีไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ คุณภาพเสียงดนตรีก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อาจจะ ลดคุณภาพนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ เห็นไหมครับผม ไม่มีเสียงร้องเลยนะครับ เนียนกริบ ทำเป็นคาราโอเกะได้สบายเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ มันจะทำนะครับให้เราทำฟรีได้วันละ2เพลงนะครับผม ใช้ฟรีได้2เพลงนะครับต่อวันนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้ได้หลายๆเพลงนะครับ มันให้ซื้อด้วยนะครับ มีให้ซื้อด้วยนะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผม แต่ใครอยากจะทำฟรีก็ ทำฟรีได้วันละ2เพลงนะครับผม ประมาณนี้ นะครับผม เดี๋ยวลิงก์นะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ใครอยากทำก็กด เข้าไปใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหา การทำคาราโอเกะนะครับจากเพลง MP3 หรือว่าเพลง Audio ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันนะครับไว้พบกันคลิปหน้าว่าจะลงคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ